สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Winning Eleven 10 นะครับผมแล้วก็ เราก็จะมาแนะนำอธิบายคล้ายๆเหมือนกับ PES นะครับก็คือไอเกมนี้มันน่าจะเป็นคู่ฝาแฝดละกันนะผมก็คือมันอยู่ในเครือPES นั่นแหละนะครับผมแต่เรียกมัน ว่า World Soccer นะครับผม Winning Eleven 10 นะครับผมเดี๋ยว ดูอีกนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่แน่ใจว่ามันตรงกับ ภาคไหนนะครับผมไม่ชัวร์นะครับผมภาคนี้นะแต่ว่าก็ เป็นภาคที่เล่น บ่อยที่สุดอะสมัยก่อนนะครับผม Winning Eleven 10 อะไรเนี่ย นะครับผมนะเป็น มันน่าจะโปรมันน่าจะ ตรงกับ PES 6มั้งนะครับ Pro Evolution Soccer 6อะนะครับผม แต่ว่าแบบก็เรียก Winning Eleven นะครับผม2007 หรืออะไรเนี่ย0 06 07 มันแล้วแต่นะครับผมประมาณนั้นนะครับ คือมันชื่อแล้วแต่แพลตฟอร์มมั้งนะครับผมที่ได้อ่านอะไรประมาณเนี้ยครับคือ ถ้า Winning Eleven ก็อาจจะเรียกในแถบอเมริกาอะไรประมาณนั้นก็คือแบบเกมแต่ละที่มันก็เรียกไม่เหมือนกันจริงๆนะครับแต่ว่าในโซนของเราก็ถ้าเข้าใจ เป็นที่เข้าใจก็คือ PES นะครับ Pro Evolution Soccer ใช่ไหมแต่ มันเป็นภาคที่น่าสนใจ Winning Eleven อันเนี้ยนะครับผมนะก็เอามาว่ากันนะครับแมตช์เหมือนเดิมนะครับผมแมตช์ Master League เนี่ยก็อาจจะเป็นลีกอะไรเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกด O เนี่ย New Game อะไรก็ ผมไม่นี่ดีกว่าแล้วกันครับออกไปนะครับลีก ครับแล้วก็ Training อันนี้การตั้งค่า เนี่ยมันสามารถ edit ตัวนักเตะได้นะครับผมนะก็เข้าไปปรับกันถ้าใครสนใจเล่นนะครับก็เหมือนเดิมนะ คือผมโหลดมาจาก เว็บไซต์ครับหาเอา ISO นะพิมพ์ไปครับ Winning Eleven 10 นะครับผม ISO Play 2 นะครับผม PlayStation 2 อ่ะนะครับผมก็ประมาณนั้นนะ แล้วก็ ไปเหมือนเดิมนะครับผมตามที่เราได้ บอกเอาไว้ก็เนี่ยคล้ายๆกับ PES เลยนะที่ผมพูดไปในคลิปก่อนนะครับผมคล้ายๆกันนะครับผมก็ตั้งค่าไปเหมือนเดิมแต่หน้าตาเนี่ยไอตัว PES ภาคที่แล้วใช่ไหมที่ผมทำคลิปก่อนก็คือตัวโอเคกับโหลด all setting มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม แต่อันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็คือถ้าเป็นจอย2มันอยู่ข้างล่างแล้วก็มันจะเป็นตัวสีแดงเหมือนเดิมนะก็คือเป็นทีมเยือนประมาณนั้นก็สลับกันได้นะครับผมเวลาเล่นกับเพื่อนอะไรยังไงก็สลับกันได้สลับฝั่งนะครับผมก็ปรับเหมือนเดิมนะไอตัวเนี้ย cursor speed อะไรก็ auto ไปแล้วก็ ไอ้นี้ off ถ้าผมเลือกเล่นนะว่า off ไปจะ on ก็ มันก็ไม่ต่างกันมั้งนะครับผมส่วนอันนี้ก็ใส่ player ไปนะครับผมไม่มีแล้วก็อันนี้จอย1ไง ถ้าคู่แข่งเราหรือเพื่อนเรามันจะเป็นเลข2แล้วก็สีสามเหลี่ยมสีแดงใช่ไหมนะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะครับผมจบไปแล้วกด O นะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาฟุตบอล ในโซนแบบฟุตบอลสโมสรบ้างครั้งที่แล้วเป็นทีมชาติใช่ไหมฮะบาร์เซโลนานะครับผมก็ เจอกับเรอัลมาดริดนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยก็ทีมเหย้าทีมเยือนยูนิฟอร์มนะแค่มันจะโอเค กว่าอันที่แล้วนะเป๊ะที่ผมเลือกมานะมันแบบชุดมันอาจจะยังดู แบบแปลกๆใช่ไหมนะ กด X เนี่ย มันจะสามเหลี่ยมอ๋อมีปรับตรงนี้ได้ด้วยนะกดสามเหลี่ยมนะครับเนี่ย select combination แบบเราจะเลือก ให้ตัวเสื้อเป็นเสื้อเยือนเป็นเสื้อเหย้าใช่ไหมแต่กางเกงทีมเยือนอย่างเงี้ยสมมตินะเนี่ยหรือว่า กางเกงเป็นทีมเหย้านะครับผมลองปรับได้แม้กระทั่งเนี่ยถุงเท้าเลยนะครับผมนะโอเคโอ้โหอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่ผมแบบอาจจะไม่ได้อธิบายไปด้วยนะภาค PES น่าจะไม่รู้เหมือนกันว่ามีหรือเปล่านะ แต่เนี่ย มันปรับได้นะครับผมแม้กระทั่งเสื้อเนี่ยแล้วใส่สลับอย่างเงี้ยสมมตินะครับผม ลองดูนะส่วนเรอัลมาดริดใช่ไหม กางเกงนี่ไป เสื้อแต่กางเกงไอ้ถุงเท้าขาวแล้วกัน ประมาณนี้นะครับกดไปนะครับแต่นี้หน้าตาเห็นไหมหน้าตามันจะอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับผม โดยทั่วๆไปอ่ะนะครับผมหัวข้อมันจะคล้ายๆกันแต่อันนี้เรื่องความยากครับอันนี้ก่อนนะ entrance scene ก็คือเหมือนตอนเปิดตัวตอนนักเตะลงสนามใช่ไหมนะครับส่วนนี้ครับ difficulty นะ ที่แปลว่าระดับอ่ะแบบdifficult คือความแตกต่างใช่ไหมแต่ว่าในที่นี้ก็คือระดับ level อ่ะนะผมว่าความยากง่าย เราต้อง คือแบบความหมายมันนะคือความยากง่ายก็คือดาวเดียวก็ง่ายใช่ไหม อันนี้ก็ยากขึ้นมาปานกลางก็3ดาวนะครับผมแล้วก็อันนี้5ดาวคือยากที่สุดนะครับในที่เราเลือก3ดาวพอนะครับ ส่วน อันเนี้ย มันจะมี Home Away ใช่ไหมคือแบบเป็นทีมเจ้าบ้านไปเลยล้วนๆเลยประมาณนี้มันแล้วแต่นะมี Away Goal ไหมเนี่ยนะถ้าสมมติอย่างเงี้ยครับมันเล่นเหมือน ทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยก่อนนะสมัยนี้ไม่มีแล้วมั้งนะครับเรื่อง Away Goal แต่อันนี้มันภาคเก่าไงใช่ไหม2007 2006 2007ใช่ไหมเนี่ย แล้วมี Away Goal อะไรประมาณนี้ก็เราก็กด no ไปเราก็ไม่ได้เล่นครับ มี Extra Time ไหมเราก็ไม่แล้วกันนะครับผมจะมีก็ได้นะเวลาจบเกม90นาทีมันก็จะต่อเวลาเป็น120นาทีใช่ไหมมียิงจุดโทษไหมถ้าเยสก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับอันนี้เหมือนกันครับ นักเตะที่เปลี่ยนได้ที่ คือแบบเราใส่มาได้7คนนะครับผมจำนวนแม็กเนี่ย จากตัวสำรองที่ใส่มา แล้วก็ไอเนี้ย injury อะไรเนี่ยนะครับผม ก็คือ อาการบาดเจ็บจะให้มีบ้างระหว่างเกมอะไรเงี้ยครับผมสามารถแบบนักเตะสามารถเจ็บได้เหมือนของจริงหรือเปล่า แล้วแต่ถ้าเล่นขำๆกับเพื่อนๆผมว่า no ไป ส่วน match time เหมือนเดิมครับว่าจะมี 5 มี 10 15 20 25 30นะครับ max สุด 30 นะแต่ทีนี้เราก็เลือก 5 ใช่ไหม อันนี้ time เหมือนเดิมครับ เวลากลางคืนหรือกลางวันนะครับกลางคืนไป เป็น season หรือ winter summer เหมือนกันครับ อันเนี้ยมันจะไม่มีกล่องข้อความใช่ไหมไอ้ PES ที่ผมปรับคลิปที่แล้วมัน มีกรอบ มันมีกล่องข้อความให้เราเลือกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่อันนี้เลื่อนไปซ้ายขวาใช่ไหม summer มันก็จะมีอากาศดีกับฝนตกนะครับผมแล้วก็เอาอากาศดีแล้วกันส่วน stadium เหมือนเดิมครับ แต่อันนี้ก็มันก็จะบอกว่าชื่อสนามอะไรยังไงประมาณนี้เลยนะ อ่ะเราก็มา ซานซีโร่แล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ กรรมการก็ random ไปครับ ส่วนลูกบอลก็แล้วแต่เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วกันนะครับ Start Member อย่าไปกดนะ มันจะเลือกแบบ นักเตะเราจัดทีมโดยอัตโนมัติ เราไปจัดเอาเองนะครับ no หมดนะครับ ส่วนนี่ครับความฟิต PES ภาคที่แล้วมันจะเป็นกล่องข้อความขึ้นขึ้นเลื่อนลงอันนี้ซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับ แล้วกดแดงนะจำไว้นับแดงทั้งคู่ เพราะว่าถ้าไปทางขวามือสุดเนี่ย นักเตะมันจะไม่ฟิต ประมาณว่ามันวิ่งแล้วมันเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนทีมเชียร์จะมีทั้ง ทีมเยือนอย่างเดียวเพจะเนี่ยฝูงชนจะ support ทีมอะไรประมาณนี้นักเตะอะไรจะเชียร์ออกเสียงแล้วก็นี่ปกตินะครับผมแล้วก็ มีทั้ง ทีมเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนนะครับผมอันนี้ home นี้ กองเชียร์เขาจะเชียร์ทีมเจ้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะเสียงดังประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจำนวน attendance แปลว่าความจุใช่ไหม ก็3ดาวทั้งหมดนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น frame ก็ธีมนั่นแหละธีมอะไรอันนี้ครับใช่ไหม International League นี่พรีเมียร์ลีกใช่ไหมอิงแลนด์ลีกลาลิก้าเราต้องเอาอันนี้ใช่ไหมโอเคเราก็กดไปครับ ดู formation setting โอเค อันนี้เราปรับไปแล้วใช่ไหม แต่เมื่อกี้ออกนะอ๋อโอเคโอเคเอาใหม่นะครับ ซานซีโร่ ไอ้นี้7คนใช่ไหมอันนี้ไม่มี ความยากก็ประมาณนี้ no ไป 5 นาทีฟิตนะครับ บอลแชมเปี้ยนลีกไปแล้วก็ทีมก็อัน5นะกดแล้วก็กด go ไป นี่ ตัวแมทเห็นไหมมันจะมี auto manual setting นะครับ กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ start game จัดแผนเซตแผนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรมากเล่นขำๆกันก็ถ้านึกถึงสมัยนั้นก็เห็นไหม ตัวนักเตะเราก็คุ้นๆหน้าคุ้นตากันนะโรนัลโด ป่ะซีดานนะครับผมมันโรนัลโด R9 นะไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับเนี่ยก็ set formation แล้วก็เลือกไปครับว่าจะจัดแผนยังไงอะไรก็จะเป็นแผนธรรมชาติของทีมนั้นๆเลยก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหานะครับผมนะก็มีเชอรี่ อินเนสตานะส่วนมาดริดก็มีนะ ซากาโดโรเบโตคาร์ลอสอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะ L2 L L1 เนี่ยมันก็จะมีให้เห็นนะถ้ากด L1 นะ L1 กับ R1 มันจะมี เนี่ยจะติดใบแดงไอ้ติดใบเหลืองใบแดงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม มันมีรายละเอียดนะครับก็เราไปเช็คดูกันเอานะครับผมมันรู้ความฟิต นะครับผมเนี่ย เดโก้เหมือนฟรีคิกใช่ไหม นะครับผมจุดโทษ คือเตะมุมในซ้ายขวาโรนัลดินโญ่เลยนะครับผมฟรีคิก บอลโยนยาวตัว L มันโยนยาวไงตัว S มันก็เตะสั้นประมาณนี้นะครับผมฟรีคิกสั้น หรือเปล่าประมาณนี้นะครับแล้วก็เตะมุมสองฝั่งแล้วก็จุดโทษโรนัลดินโญ่เหมาหมดเลย นะครับนะกัปตันทีมก็คาร์เลสปูโยส่วนอันบนเนี่ยมันเป็นแผน มันแบบจะให้นักเตะวิ่งแบบไหนเนี่ยวิ่งอย่างจะถอยลงอย่างนี้จะขึ้นลงอย่างนี้ตามนั้นหรือยังไงก็แล้วแต่นะแต่ส่วนใหญ่ก็ คือไม่ค่อยได้ปรับกันนะผมพูดตามตรงนะครับผมนะโอเคปะ ก็ประมาณนี้เนี่ยมันเป็นหน้าจอถ้าใคร เดินผ่านร้านเกมตู้หยอดเหรียญตามห้างมันจะเนี่ยภาพมันจะเป็นประมาณนี้นะผม
バルセロナ対レアル・マドリー。本日の試合解説は元日本代表北澤豪さんをお招きしています。
ตะกี้ไม่ได้กด ภาพไอ้สภาพอากาศไอ้นี่ นะผม
どうぞよろしくお願いします。
よろしくお願いいたします。
สภาพอากาศอากาศดีอ่ะ
さて北澤さん、さあ間もなく試合です。
มีทั้งภาคอังกฤษมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคือคลาสสิกของมันวินนิ่งอ่ะก็คือภาคญี่ปุ่นนี่แหละ สมัยก่อน ถ้าใครยิ่งเล่นเคยเล่นเพย์หนึ่งเลยนะเพย์หนึ่งเลยที่ บราซิลเก่งๆเลยอ่ะ อันนี้ครับก็เหมือนเดิมนะมันก็มี อันนี้ select kicker ที่มันยังกดไม่ได้ก็คือตอนได้ฟรีคิกส่วน change player ก็อันนี้ นะครับการเปลี่ยนตัวแบบโดยไม่ต้องไปกด formation setting เลยคือกดตรงนี้เปลี่ยนได้เลยแบบสมมติเปลี่ยนแค่ตัวผู้เล่นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ camera type เนี่ยก็มุมกล้องเนี่ยผมก็จะเน้น wide นะครับผมมุมกว้างนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นหมดครับผมนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับใน เบื้องต้นบอกเบื้องต้นนะครับในเรื่อง เมนูต่างๆการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปฝึกฝนการเอานะครับผมว่าจะยิงแรงไม่แรงจะโยนยาวจะ ยิงกดยิงแรงไปไหมขีดมันสุดไปไหมอะไรอย่างนี้ก็ไป เรียนรู้กันในเกมนะครับผมมันก็จะแบบว่ามันก็จะเป็นทริคเองนะครับผมแบบมันรู้ด้วยตัวเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็กลับไปที่เมนูนะครับผมก็ออกนะครับหรือว่าถ้ากดอันกลางเนี่ยก็คือมันจะไป ที่หน้าทีมเลยแบบเลือกทีมใหม่ได้เลยนะแต่อันนี้คือเราก็ไปเมนูหน้าจอ หน้าแรกของเรานะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ใน ส่วนของWinning Eleven 10 ครับผมก็คือเป็น แฝดของทาง PES นะครับผม Pro Evolution Soccer ประมาณนี้นะครับผมก็โอเคก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใครอยากจะหวนนึกถึงวันเก่าๆช่วงที่มีบรรยากาศนึกถึงแบบเล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนสลับกันเล่นอ่ะก็คือนั่งกันเล่นกันอยู่บน ร้านเกมอะไรเงี้ยเล่นไปกันเป็นกลุ่มๆแต่ว่าแบบมันเล่นแค่2จอยนะแต่ว่าก็เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยสลับกันก็ สามารถนึกถึงได้ไปเดินห้างสมัยก่อนนึกถึงใช่ไหมก็ สามารถมา รำลึกถึงความหลังกันได้นะผมก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนนะผมก็ยังไงก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยไว้ด้วยณที่นี้นะสำหรับวันนี้ในเกม ในการแนะนำ Winning Eleven 10 นะก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง AntiProplayerThailand ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ